ชอบดูพี่มากเลยครับตามมาจาก YouTube <laughs> ขอบคุณนะครับที่ตามมานะ Control Center เหรอ Mei ฮันโซก็ได้นะ Mei ฮันโซแต่ไม่มีลูซิโอมีลูซิโอ Can you play back เกนจิ nerf อะไรบ้างยังไม่มี patch ออกมานะครับอย่าเพิ่งมโนว่าเกนจิจะโดน nerf อะไรนะ ตอนนี้ยังไม่มี patch อย่างเป็นทางการออกมานะครับ ทำไมพี่พุทธไม่ดูตอนโดนฆ่าเหรอครับผมว่ามันดูแล้วฝั่งตรงข้ามมี ulti เท่าไหร่เพราะว่าในการแข่งขันไม่อนุญาตให้ดูครับ การแข่งขันไม่อนุญาตให้เราดู เปอร์เซ็นต์ ultimate ของฝั่งตรงข้ามครับเราต้องคำนวณ ulti ด้วยตัวของเราเองครับ เพราะนั้นผมจะไม่ดูครับจะดูก็ต่อเมื่อเขาฆ่าเราแปลกๆผมถึงจะดู เล่นให้เหมือนแข่งที่สุด นี่ Mei เล่นแบบนี้บูลลี่ไลฮาร์ดไลฮาร์ดทำอะไรไม่ได้แล้วเห็นไหม ทำได้แค่ตั้งโล่เอ้ยเขาก็มี Mei Mei เหรอ Mei เหรอ Mei เหรอ เอ๊ะเล่น Mei เหรอ ขังเอ๊ะไปไม่ได้แล้วบายน่าสงสารจังเลยโย เนี่ย Mei คือการเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบขัง อุ้ย กำแพงบนกำแพง what the fuck Mei ถึงจะไม่แช่ไม่ได้แล้วแต่ว่าคลิกซ้าย damage แรงมากเลยนะครับ ถึง Mei จะแช่ไม่ได้แล้วแต่ damage คลิกซ้าย Mei โคตรแรงพูดบอกเลยแรงจัดจัด พุทธมี ulti แล้วเพราะนั้นเดี๋ยว fight นี้พุทธจะ เดี๋ยวเขาอาจจะตั้งกำแพงใช่ไหมเดี๋ยวพุทธจะขึ้นกำแพงไป ulti ไม่ให้ไลฮัทหนีนี่เลยขังไว้ ตายซะ ไม่ต้องเล่น ปิดโอวัตได้เลยจังหวะเนี้ย ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นนี่วิธีการเล่น Mei ต้องเล่นด่านแคบด่านที่มีประตูเล็กๆแบบนี้ Mei จะเก่งมากในด่านประตูเล็กๆแบบนี้และ Mei จะนิยมเล่นคู่กับลูซิโอเพราะว่าลูซิโอช่วย boost speed ได้ นะครับไลฮาร์ดด้วยไลฮาร์ดเป็นตัวละครที่ทำให้ Mei เล่นง่ายเพราะว่า อะไรเพราะว่าไลฮาร์ดทำให้ Mei ไม่โดน damage เฮ้ยพุทออกไม่ได้ติด <laughs> เมื่อกี้ติดอ้าว เอาอีกชั้นหนึ่ง ไม่ต้องออก <laughs> ติดน้ำแข็งออกไม่ได้เงินขาวหาจากไหนแล้วครับหาได้เฉพาะตอนเล่น Overwatch 1เท่านั้นครับโอ้โดนขังอ่ะโอ้แย่เลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ มาครับเตรียม เราตั้งกำแพง Mei เพื่อให้ Mei ฝั่งตรงข้ามขังทีมเราไม่ได้ บีดสวยแต่เราไม่ได้บีด what the fuck เกนจิเหรอจะทำ damage เหรออุ้ยโดนแช่จนตาย อุ้ยเอาอีกคนนึงไหม เอ้ยเอาอีกคนนึงไหมเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว อย่าสู้กับ main Mei เลย บอกเลยนะพุทธอะได้แชมป์ Contender หรือแชมป์ Overwatch เนี่ยตอนปี 2019 อ่ะเพราะ Mei เลยนะ Mei 2ทัวร์นาเมนต์ Mei เนี่ยทำให้พุทธทำให้ pro player ชาวจีนหัวร้อนมาแล้ว <laughs> ได้ดิบได้ดีเพราะ Mei บอกเลยมีเงินแสนเพราะ Mei พุทธอ่ะ ไว้เดินมาไม่ได้เลย
Point 99. Point, point, point.
อะโอ ทำไมซิกมาโดน trap Junkrat เหรอครับทางนั้นนี่มันบินอ๋อ trap ของ Junkrat เนี่ยมีระบบตรวจจับแมลงครับ มีระบบตรวจจับแมลง ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี หนีไปไหนจะหนีไปไหนริปเปอร์จะหนีไปไหน จะกด skill shift หนีไม่ได้ตีกระแพง สวัสดีหมูพามาด้วยครับขอบคุณครับ subscribe นะครับ คนเลวกระแพงขัง ระหว่างฟัฟตี้ที่เล่นสนุกกับอาณาที่มันเป็นตัวเก่งเล่นอะไรดีครับเล่นทั้งคู่เลยครับ เก็บต้องเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะ ระหว่างเนคอสกับแชดเดอร์ 2K ใครเก่งกว่ากันเหรอ พุทธไม่รู้ว่าใครเก่งกว่ากันแต่พุทธรู้ว่าสองคนเนี่ย ไม่เก่งเท่ากับไอดอลพุทธ สำหรับพุทธเกนจิโพเพอร์เก่งกว่า ฮักซาวก็เก่งกว่าฮูอายุก็เก่งกว่า พุทธให้3คนนี้เก่งกว่า2คนนี้ด้วย ทำไมพระไม่สุภาพเลยครับใช้ตีนถีบศัตรูอ๋อพระวัดนี้มาจากเส้าหลิน <laughs> ตอนนี้แข่งอยู่ทีมอะไรตอนนี้ไม่ได้แข่งครับตอนนี้ไม่ได้แข่ง ตอนนี้พุทธเป็นพนักงานประจำครับที่ stream เป็นงานอดิเรกเฉยๆอุ้ยเหมือนลูเซลไอ วิดีโอวันวิดีโอวัน ซาเลียเหรอนี่ซาเลียโดน Mei บูลลี่เห็นปะโดนกำแพงขัง support ก็ heal ไม่ได้แล้ว นี่วิธีการบูลลี่ซาเลียคือเล่น Mei จำไว้นะ Mei กับไลฮาร์ดเนี่ยซาเลียเล่นไม่ได้ยังไงก็เล่นไม่ได้อุ้ยโดนหัวหนึ่งนัด
We don't really want.
เฮ้ยไลฮาร์ดไลฮาร์ด ไม่มันดุจังอะ กลับมากลับมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา อุ้ยมันดุจังอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ <laughs> อะไรฮะเขาทำอะไรวะขู่ เก่งยังอะ ฟาร่าเหรอฟาร่าเหรอนี่ เอาน้ำแข็งปักคอฟาร่าไป เอาน้ำแข็งปักคอ Mei ไป ขังไม่ให้นาเล่นแช่ด้วย ตายแล้ว <laughs> เอ้ยบอกเลยว่าผมอะอดีต pro player Mei เลยนะ แค่ฟาร่ากับ Mei ทำอะไรพุทธไม่ได้แล้วนะ
You okay, Snowball?
ลิฟกับเฟต้าพี่ให้ใครครับดีคนละแบบครับเฟต้าเป็น flex DPS ลิฟเป็น hitscan DPS ครับเพราะนั้นถ้าถามพุทธว่าระหว่างลิฟกับเฟต้าตอนนี้พุทธให้ใครพุทธให้ลิฟครับ นะ ไม่ต้องสอยฟาร่ามือซี่ อุ้ยโดนไปครึ่งนึง ผมชอบฟาร่าคนนี้ยิงง่ายดิ <laughs> เมอร์ซี่ตัวนี้ก็ยิงง่าย <laughs> ยิงง่ายทั้งคู่เลย
冻住，不许走！
โอ้ยโดนหลับ อย่านะอย่านะ อย่านะขอละ <laughs> พี่ชอบฟังเพลงอะไรบ้างเหรอครับ R&B ครับ พี่ใช้การ์ดจออะไรครับ GTX 1080 ครับ
The world's not going to save itself.
ฟาร่าต้องบินยังไงถึงจะยิงยากต้องบินตามพวกตึกอะครับตามขอบตึก ไอ้ Mei พาได้ดีครับตอนนี้บอกเลย เอ้ย hello YouTube <laughs> R&B เท่ากับ Rock and Bossa จริงปะเนี่ย เล่น 76 เพราะซ้ำไม่ฮิวนี่ทำถูกไหมไม่ถูก ไม่ถูกไม่ถูก <laughs> แช่แบบไม่ต้องเล่นอะ tracking แบบ tracking อะเออรู้ป่ะคลิกซ้าย tracking ของ Mei อะ พี่เล่นซ้ำให้ดูหน่อยได้ไหมครับโอ้ย ช่วงนี้ฝึก DPS อยู่ครับพอดี มีราชการสำคัญที่ต้องฝึก DPS ครับช่วงนี้ เพราะนั้นก็ อาจจะไม่ได้เล่นตำแหน่งอื่นนะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้กำลังทำราชการลับอยู่ครับ Reaper คือโรงงานผลิตลูกซองใช่ไหมครับยิงเสร็จแล้วโยนทิ้งทุกกระบอกเลย